สวัสดีค่ะ <laughs> มาอีกแล้วเจอดิสเบรกอีกแล้ว
จ้าค่ะเขาเอากินทันนะคะ
มาถึงวัดแล้วนะคะ มีอะไรกับชาวบ้านมาเบิงฝ่ายนี้จะเป็นแผนกวัตถุมงคลนะคะสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะคะ ของวัดลานขวดนะคะ ก็จะมีหิน มีพระ มีพวกม่วงสร้าง หรือสิ่งต่างๆนะคะ
อนุทิตายาปุคลาเวลามายาปัจจานิกาสุเกียตนังปริหารันตุมาดาม
อันนี้เป็นมีดหมอนะคะ
คุณคุณจะรักษาอันนี้ได้บ่
อะไร มีแต่หมาดำ รักษาอะไร
อเมตตาหลวงจะเอาให้คุณแต่เขา คุณคิดอีหยังคุณบวชสวดอยู่แล้วตั้งใจสวดแล้วเก้าเดือน คุณจะสำเร็จทุกอย่างโรคไข้ไข้เจ็บอันตรายทุกอย่างจะ หาจากตัวคุณเหมือน แล้วคุณก็ไม่ไม่ได้หาจากโลกด้วย
เจอหน้ากันอีกแล้วนะ เมื่อกี้กินข้าว รอบนี้มานั่งเฝ้าวัดอีกแล้ว
สัพเพบุรันติมายาอนุติตายาปุคลา
ยายไอ้ไอ้แน่งอันนี้เขาเอิ้นแหวนแหวนอีหยังนะที่มีหัวดำๆเขาเอิ้นแหวนแหวนกัน
เม็ดข้าวโพดของพระล่วง
เออ เม็ดพะร่วง นี่แหวนพะร่วง
สัพเพบุรันติมายาอนุติตายาปุคลาอเวลาพยาปัจจานิกา
ยายไม่ย่อยก็จะ ทายเบิ่งนะคะว่าเครื่องรางของขลังมีนะจ๊ะ
สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุติตายาปุคลาอเวลา
ก็มีหลายๆอย่างนะคะ เป็นของวัดนะคะ
อัปยาปัจจานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุติตายาปุคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพสีมายาติตายา
กำไรฟันช้าง ปลัดคลิกปลัดคลิก
ปุคลาอเวลามายาปัจจานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ
นะจ๊ะส่วนบริเวณข้างในก็จะเป็นบอก
อุปาริมายาติตายาปุคลาอ่เวลาพยาปัจจานิกา
บอกเรื่องราวตางๆถ้าใครมาวัดก็จะเจอ พี่สาวแม่ใหญ่น้อยคนนี้นะจ๊ะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
อาตนังปริหารันตุ ไอ้ถ้าถ้าถ้าหนูน่ะอยู่โลกนี้นะคะถ้าคุณยายอยู่โลกนี้คุณยายก็เป็นอีกโลกหนึ่ง
มาเมื่อใดก็พออยู่นี่พอเขาสะอาดเขาอ่านเขาให้พลังในการเฝ้าแล้วนะคะ
ถ้าคุณยายอยู่นอกคุณยายวิ่งกับที่เพื่อน จบจากของเขา
ก็จะใช้ขวด อันนี้เป็นขวดเบียร์ลีโอ เอ้ยไม่ใช่ขวดเฮเนเก้น
ท่านนี้อย่างคืองามใส่เนาะ มาม
นี่นะจ๊ะ
เรียกเขามัม
วนแม่กับมัม
ที่มัม
มัมตุกติกอีกแล้ว
มัมไฮโซ
มัมตุกติก
บะแม่มั่งคุณ อุ้ยทุย
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นหลวงพ่อที่แบบใส่บาตรนะคะ แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะคะ ในการใส่บาตรนะคะ
นี่คือวันมัม
นี่นะคะ ก็จะมี เอ่อเพิ่นจะไล่มาเป็นค่ำค่ำแรกๆนะคะ ยังไม่ได้ต้องไล่มาตั้งแต่ข้างหน้าเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณต้นไม้นะคะ แล้วก็มีอ่าดอกไม้ มีอาหารป่าไว้บริจาค เอาไว้ไว้บริการสำหรับเพื่อนที่ต้องการจะบริจาคนะคะ
อาจารย์นี้หน่อยวอเตอร์
สำหรับนี้ก็เป็นพระนอนใหญ่นะคะ ใส่ขวดเป็นขวดเอ่อเครื่องดื่มชูกำลังเนาะค่ะ เดี๋ยวเราใช้เบิ่งนะคะ
เอาขวดเดียวลูก มัมเปิดให้หน่อยมัม
นะคะ เป็นการใช้ขวด สร้างวัดนะคะ ก็จะมีตักบาตรตักบาตรประจำวันเกิดฝั่งโน้นนะคะ เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เสียงเซียมซี ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการบูชาข้าพระพุทธ แล้วก็เป็นการลงสมุดในการเยี่ยมชมหรือบริจาคสำหรับจะบริจาคค่าน้ำค่าไฟสิเฮียงไก่ระบุลงตรงนี้นะคะ เราเพิ่นก็สิดำเนินการตามที่เฮาต้องการเนาะค่ะ เป็นคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ สำหรับ จุดนี้นะคะ เราก็จะมาดูข้างหน้านะคะ ทุกอย่างเป็นเป็นขวดเบิดแม้กระทั่งห้องน้ำนะคะเดี๋ยวไปในห้องน้ำห้องน้ำได้หน่อยไปเบิ่งภาพไปเบิ่งอีกทีนึงนะคะเขาจะเบิ่งตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือศาลาบูชาเอ่อไม่ใช่เอ่อศาลาบูชา พระแล้วก็บูชาเครื่องรางของขลังต่างๆนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ